วันนี้พบกับต้นชาวร็อคนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับลูกค้ามารับรถก็ประมาณ 4-5 คันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมว่ามีรถรุ่นอะไรบ้างเดี๋ยวรับชมครับ
แรกนะครับก็จะเป็นรุ่น X Series Speed 1.9 นะครับ ก็คันนี้แต่งพร้อมแม็กขอบ 18 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.9 นะครับ ชุดแต่ง X Series จากโรงงานเลยนะครับผม สีขาวครับ รถคันนี้ก็รอล้างนะครับ รอล้าง ตัวนี้ใส่ฟิล์มเบอร์ 60 รอบคันนะครับ แม็กตัวนี้เนี่ย สวยมากเลยเข้ากับชุดแต่งของเรานะครับ แม็กเงามากนะครับเดี๋ยวไปชมรถคันต่อไป รถค่อนข้างเยอะนะครับที่เรา รถคันต่อไปนะครับ ก็เป็น Cab 4ตัวนี้เป็นตัวออโต้นะครับ S Auto นะครับ กับชุดแต่ง S Sporty นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเอาสีบรอนซ์เงินแล้วก็ Mac TE นะครับ คันนี้เนี่ย จะมีชุดแต่งรอบคันแล้วก็กระจังหน้าเนี่ยติดลาย Kevlar ให้ด้วยนะครับ ค่อนข้างสวยเลย มาดูอีกคันหนึ่ง นี่ก็เป็น Space Cab S นะครับ 1.9 คันนี้เนี่ย ตกแต่งนะครับครบคันนะครับใส่ Mac TE นะครับขอบ18 นะครับ แต่คันนี้ใส่ยางใหญ่นิดนึงนะครับผม ยางจะเป็นตัว 255 นะครับ ก็จะออกทรงยีราฟแคะหน่อย นะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นกันต่อ โอ้คันนี้นี่จัดว่าเต็มสุดๆเลย ก็จะเป็นตัว X Series Speed เหมือนคันแรกนะครับ แต่คันนี้เนี่ย ลูกค้าเปลี่ยนฝากระโปรง Kevlar งานแท้นะครับ แล้วก็แม็ก Cosmic ตัวนี้แม็ก Cosmic แท้เลย สีสวยมาก พร้อมติดสติ๊กเกอร์นะครับ สวยจริงครับ คันนี้สวยจริง แล้วมาดูคันต่อไป วันนี้รุ่น Space Cab S จะเยอะหน่อยนะ อันนี้ก็แต่งลงแม็กนะครับ แต่คันนี้สีขาวนวล อ๋อ เมื่อกี้ผมขอโทษทีผมพูดรุ่นผิด อันนี้เป็น Space Cab LDA นะครับ ถ้าเป็น S เนี่ย S กระจังหน้ามันจะไม่ใช่โครเมียมแบบนี้นะครับ แต่นี่ตัว LDA มีไฟหน้าโปรเจคเตอร์ L แล้วก็ตัว LED นะครับ แล้วก็มีไฟตัดหมอกและไฟเลี้ยวอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งตัว S ไม่มีนะครับ